ประกันภัยนับว่าเป็นสวัสดิการพื้นฐานในการสร้างสังคมที่ดี แต่ประชาชนส่วนใหญ่มองว่าการซื้อประกันเป็นภาระค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้น ดังนั้นบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด ร่วมกับบริษัทสยามซิตี้ประกันภัย จึงจัดแคมเปญประกันลุ้นล้านเพื่อเปิดโอกาสให้ผู้มีรายได้น้อยถึงปานกลาง อายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีสัญชาติไทย เข้าถึงการซื้อประกันได้ง่ายขึ้น โดยเบี้ยประกันในอัตราที่ต่ำเพียง สามร้อยหกสิบห้า บาทต่อปี หรือเฉลี่ยเพียง หนึ่ง บาทต่อวัน แต่คุ้มครองสูงสุดถึง สองแสนห้าหมื่น บาท กรณีเสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวร เนื่องจากอุบัติเหตุสาธารณะ
มันก็เป็นเรื่องของการประกันความเสี่ยง และจริงๆวันนี้ในเรื่องการประกันภัยก็ยังอยู่เฉพาะในจังหวัดหรือจุดใหญ่ที่มีเรื่องของเศรษฐกิจ ในขณะที่ประชาชนในระดับรากหญ้าก็อาจจะเห็นความจำเป็นของการที่จะต้องประกัน แต่ว่าไม่สามารถเข้าถึงบริการประกันภัยได้ ไปรษณีย์ไทยก็ผ่านในเรื่องของกระบวนการนะคะ สามารถที่จะเป็นตัวแทนในหน้าประกันภัย เราก็มองว่าเครือข่ายของไปรษณีย์ไทยที่มีอยู่ทั่วประเทศในทุกจังหวัดและก็ทุกพื้นที่ก็จะเป็นจุดที่อำนวยความสะดวกในเรื่องให้ประชาชนเข้าถึงบริการประกันภัย
นอกจากนี้ผู้ซื้อกรมธรรม์ยังมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลและทองคำมูลค่ารวมกว่า เก้า ล้านบาททุกเดือน สูงสุด สิบสอง ครั้ง โดยจับรางวัลทุกวันที่ เก้า ของเดือน แคมเปญนี้มีจำนวนจำกัดกรมธรรม์ หก ฉบับต่อผู้เอาประกัน หนึ่ง คน เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคมปีหน้า ณ ที่ทำการไปรษณีย์ทุกแห่งทั่วประเทศ